สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ไง เอามาด้วย Forget ลืม หัวสมองสมองไปกันหมดละ จอยจะไปบ้านเพื่อนจะไปเอาของ เพื่อนตู้เย็นพังจอยขนของแล้วก็จอยฝากนางซื้อของด้วยนะ แต่ว่าอยู่คนละเมืองอยู่ไกลกันอยู่จ้ะทุกคน วันนี้พี่แอนดี้เขาไม่ได้ไปทำงาน เขาก็เลยจะพาจอยไปนะคะ เพราะว่าเพื่อนจอยเขาว่าจะเอามาให้อ่ะแต่ต้องรอให้นางว่างๆเพราะนางอยู่ไกลทุกคน นางอยู่ไกล อยู่คนละหมู่บ้านเลยแหละ คนละเมืองอุ้ยอากาศ เย็นสบาย เย็นสบาย
Cold.
โอ้สบายเออเออใส่ sat nav ไป ไปกี่รอบก็ต้องใส่ sat nav เพราะว่าจอยไม่ค่อยได้ไปบ้านเพื่อนจอยนะ นานๆที ไปทีนี้มันก็จำทางไม่ค่อยได้ เออหนาวนั่นแหละ <laughs> หนาว
Do you know how many windows will be clean today?
No one.
Not one.
Yeah, no one.
Chuck it down soon.
ฉันไม่ไปทำความสะอาดกระจกเออรู้อยู่หรอกไปถึงชวนไปบ้าน เพื่อนฉันไปเอาของนี่ไงนั่นแหละ
Turn right onto B1217.
เออ รู้อยู่ บอกจริง ๆ เลย sat nav หน่อยโอ้ดอก snowdrop อันนี้ coming.
Beautiful.
Continue on B1217 for 5 miles.
เนี่ยจ้ะไปทางมอเตอร์เวย์ก็ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าพี่แอนดี้มันถนัดมาทางนี้นะไม่ถนัดไปทางมอเตอร์เวย์พวกจอยอ่ะชอบมาทางนี้ มากกว่า ขนาดกี่โมงแล้วเนี่ยจะ10 โมงละยังแบบมืดอยู่เลย นี่แหละบรรยากาศเพื่อนๆเอ้ยคนเขาถึงเป็นโรคซึมเศร้ากันอะอ่ะเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ พี่แอนดี้เขาก็วิ่งมาทางนี้นะเพื่อนๆนะ วิ่งแบบซ้อมวิ่งอะคนเดียวอะอันนี้ก็ผับนะเพื่อนๆนะ แล้วพี่แอนดี้ก็วิ่งไปทางนี้นะแอนดี้นะ
That's the one.
เออนี่ก็วิ่งไปทางนี้เมื่อกี้อะทางเลี้ยวไปอะก็จะไปออกทางคาสเซิลเอาไว้ตรงนี้ มาเอาของแล้วคือทุกคนนี่ที่ได้ไปนี่นี่แล้วนี่ไปทีนี้หนาวแล้วนะ
Yeah, filming out here.
กลับเลยจ้ะเพราะว่าจอยมีธุระกันด้วยนะคะ <coughs> เสียงเซ็กซี่เลยไป นี่ จอยก็เดินกับเพื่อนจอย ตอนนั้นที่มานอนบ้านเพื่อน จอยก็มาเดินแถวนี้ เดินไปในเมือง เดินไปทั่วจ้ะทุกคนนี่โรงเรียนใหญ่จ้ะทุกคน โอ้แวะห้างพี่แอนดี้เขาแวะห้างโอ้ที่ดิน
ปก
สกปรกเลยเนาะ อ่ะ เอากัน เธอก็ยกลังมา
อะไรนะ
เออไปเถอะ
Not squash นะ
No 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 ฝนก็ตกแล้วเนี่ยรินละ ปวดไหล่มากเลย ปวดต้นคอมาถึงบ่า
Whisper.
อืมเข้ามา หอบใหญ่ <laughs> ขอบคุณมากๆนะเพื่อน <laughs> ให้ของซะหิ้ว ตะเลงกันใหญ่เลย ก่อกวนไปละ ไล่ไปละ วุ่นวายวุ่นวายมากเลยปวดเนี่ยวุ่นวายมากเลย <sighs> ไปละ แกล้งจอยเสร็จก็ไปละก่อกวนจอยเสร็จยั่วยวนกวนประสาทจอยเสร็จก็ไปละ พาจอยไปเอานี่ ตู้เย็นเพื่อนจอยเสีย ตู้เย็นเสีย นางก็เลยขนของให้เยอะเลยของไทยอะ ของฝรั่งนางบอกนางทิ้งทิ้งทิ้งขยะหมดเลย แล้วอาหารที่นางทำนางทำอาหารไว้ให้ลูกให้ผัวด้วยไงทุกคน ทีนี้มันตู้เย็นมาเสีย ก็เลยแบบ นางเลยทิ้ง อันนี้จอยฝากนางซื้อเนาะเพราะนางไปร้านจีน นะคะ นางไปร้านจีนจอยก็เลยฝากนางซื้อ นั่นแหละก็ว่ากะว่าถ้าว่าเพื่อนจอยมาหาจอยเมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้นน่ะนะ พอดีวันนี้ก็เลยแบบว่ามีโอกาส ไปก็เลยเอามาเลยนะหน่อไม้ดอง เอาไว้แกงส้มปักษ์ใต้เพื่อนๆ หน่อไม้ดองกระปุกละเท่าไหร่ไม่รู้อะจ้ะให้เพื่อนซื้อมาให้ตังค์ไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ถามซอกแซกเรื่องราคา อันเนี้ย น้ำพริกกุ้งเสียบ พอดีน้องคนที่เขารู้จักกันนั่นแหละ เพื่อนจอยรู้จักกับเขาอ่ะไม่ใช่จอยรู้จักกับน้องคนนั้นนะเขาเอามา จาก เมืองไทย ทีนี้นางบอกว่าเผ็ดแล้วก็เลยลองชิมดูดิมันเผ็ดจริงไหม เผ็ดมากอ่ะ จอยก็ต้องเอามาปรับปรุงปรับปรุง <laughs> พูดลิ้นพันปรับปรุงปรุงใหม่ นะคะ ให้รสชาติมันไม่เผ็ดมาก เสียดายเนาะ เนาะมาจากเมืองไทยเนาะ อืมเผ็ดจริงๆ โอ้โห เผ็ด สองกระปุกหนึ่งเสียดายเพื่อนๆ ให้อะไรมาเอาหมดช่วงเนี้ย นางก็ยังแบ่งขนมให้จอยกินเลย นางไปซื้อมาจากร้านจีนนางก็แบ่งมาให้ อันนี้นางบอกว่าทุเรียนกวน เพราะว่าที่บ้านนางอะเนาะนางเป็นคนใต้เพื่อนเพื่อนจอยอะแล้วนางมีสวนทุเรียนเลยนะมีสวนทุเรียนอะ เพราะว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะสักปีอะจอยจะไปบ้านนางอยู่นางชวนจอยอยู่ กระชาย แล้วก็อันนี้กะปิหวานเพื่อนๆนะ นางก็ให้มา อันเนี้ยจอยไม่รู้มันอะไร พริกแกงอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยนะคะ อันนี้ก็พริกแกง อันนี้พริกแกงส้มปักษ์ใต้นะคะ อันนี้ก็เขาเรียกอะไรอะขมิ้นสด พริกสดนะคะ ที่นางมาจากเมืองไทย อันนี้อะไร อันนี้สตอ อันนี้สตอนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกอะไรซาลาเปา จอยนึ่งกินพอดี ปอเปี๊ยะ นางซื้อมาเยอะทีเนี้ย ตู้เย็นไม่รู้เขาจะมาส่งวันไหนนางกลัวไอ้เนี่ย กลัวมันจะเสียนางเลยให้จอยมา ให้ฟรีๆเนี่ยเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเด้อเพื่อนเด้อ เพราะพี่จอยดีใจนี่ มันหมูจ้ะ เอาจอยไว้ทำไส้กรอกทำพวกของที่ว่า พวกไส้กรอก พวกลูก พวกไส้กรอก พวกกุนเชียงอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะ เยอะเลย นางบอกว่ามันมี ฉันไปรื้อเจอ มีของชอบแกด้วย นางบอก ของชอบอะไรของฉันเนาะนึกในใจอยู่ สตอ ไปรื้อได้สตอ นางบอก เดี๋ยวนี้จอยจะล้างสักหน่อยเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำจอยจะซีลเก็บเอาไว้นะคะ ซีลเก็บเอาไว้มันจะอยู่ได้นานๆ เพราะนางก็ได้แบ่งมาให้จอยอยู่แหละอย่างละนิดอย่างละหน่อย ตอนที่นางไปเมืองไทยอะทุกคน นางก็ได้แบ่งมาให้จอยอยู่ นี่สตอ ถ้าซีลนะมันจะอยู่ใน มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ทุกคน ถ้าเราไม่ซีลอ่ะ มันเปลืองพื้นที่ ต้องซีลจ้ะนะไอ้พวกเนี้ยต้องซีล เนี่ยซีลเก็บไว้พริกแกง แกงส้มจอยก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนเพราะว่าอันที่ว่านางให้จอยก็ยังไม่หมดไงนะอันนี้พริกอะไรเนี่ยพริกอะไรของนางดมก่อนนะทุกคน อีกถุงนึงยังไม่รู้พริกอะไร เราจะต้องดูนะคะ กระชายก็เยอะเลยนมเนยกะปิหวาน กุ้งแท้ 100% เนี่ยจอยไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกับไอ้กะปิหวานเนี่ยเขามาทำอะไร เมนูน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมนั่นแหละเดี๋ยวจะขอตัวทำก่อนทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย